สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้โควิดไม่ได้ไปเผลอมื้อนี้
ตำบลสมาธิอำเภอหนองสูงละพาไปเที่ยวหนองสูงเหนือ
ไปกินลมชมวิวชมบรรยากาศไปกับพวกเฮา
ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
มื้อนี้พวกเราละพามาเที่ยวตำบลหนองสูงเหนือ ตำบลหนองสูงเหนือเป็นตำบลที่มีเอกลักษณ์ของบ้านหนองสูง ที่เป็นบ้านเก่าได้อายุ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ปี มาเที่ยวตำบลหนองสูงเหนือสิ่งที่ห้ามพลาดก็คือ มาไหว้อนุสาวรีย์พระไกรสรราชเจ้าเมืองหนองสูง เพื่อเป็นสิริมงคลในการมาเที่ยวก่อนที่เฮาละออกไปเที่ยวบ่อนอื่น มื้อนี้ซุมเฮาละพาขี่จักรยานไปเที่ยวไปเบิ่งบ้านหนองสูง ไปชมวิวบ้านหนองสูง แล้วก็แวะกินน้ำกินกาแฟอยู่ร้านโฮมแลนด์คาเฟ่ ร้านโฮมแลนด์คาเฟ่ก็เป็นร้านกาแฟที่สายกาแฟห้ามพลาดถ้ามาเที่ยวหนองสูงแล้ว เพราะกาแฟอยู่นี่เป็นกาแฟชั้นดีเกรดพรีเมียม หรือละเป็นพวกชาอยู่นี่ก็เป็นตาซิมคือเดียว รสชาติดีคือเดียว ผู้เลอผ่านไปผ่านมา หรือมาเที่ยวหนองสูงก็อย่าลืมแวะมาเช็คอิน มาถ่ายรูปอยู่ร้านกาแฟโฮมแลนด์เด้อจ้า ต่อไปละพาขี่จักรยานออกไปตามเส้นทางหนองสูงนิคมแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าวัดไตรภูมิ แวะเบิ่งอุโบสถหลังใหญ่ สักพักละพาไปอีสถานที่ต่อไป รับรองว่ามีแพ้ซิเลอแน่นอน เฮาได้เบิ่งอุโบสถหลังใหญ่แล้ว เฮาก็ละขี่จักรยานเลาะไปตามกำแพงวัด ไปสักพัก เฮาจะฮอดที่หมายที่เฮาละพาไปอี ฮอดแล้วจ้า ที่ที่เฮาละพามาก็คือลานอนุสาวรีย์พระไกรสรราชหิมหนองสูง บรรยากาศร่มรื่นลมพัดเย็นจ้อยๆ มื้อนี้ก็ละพามาเฮออาหารปลา เห็นว่าปลาตัวบักใหญ่ เฮออาหารปลาแล้วก็อย่าลืมกราบไหว้ขอพรอนุสาวรีย์พระไกรสรราชแห่งแรกอยู่หิมหนองสูงพร้อมเด้อ บาดนี้ซุมเฮาละพาขี่จักรยานเลาะหนองสูงไปเกาะกลางหนองสูงชมวิวทิวทัศน์ภูเขาทุ่งนาสีเขียว วิวเกาะกลางหนองสูง ถ้าได้ไปเบิ่งแล้วจะรู้สึกเพลินตาเพลินเจอ เป็นวิวที่สวยสุดๆ เบิ่งหนองสูงได้รอบๆ อีฝั่งของหนองสูงก็เป็นสะพานกลางน้ำหรือสะพานบุญหนองสูง ที่ได้พระอุปคุตประดิษฐานอยู่ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าผู้เลอมาขอพรก็ละสมความปรารถนา แล้วก็อีทีที่มื้อนี้เฮาละพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งผ้าโบราณที่หาเบิ่งยากแล้วในปัจจุบัน เฮือนป้านลินทิพย์หรือป้าวื้อที่คนหนองสูงฮ้อง ปัจจุบันป้าวื้อเพิ่นก็ยังเป็นผู้สานต่อในการต่ำหูต่ำผ้า เพิ่นว่าถ้าผู้เลอสนเจอ หรืออยากมาลองเอ็ดก็สามารถมาได้ หรือถ้าผู้เลอสนเจอผ้าซิ่นผ้าย้อมคามแล้วเอาไปเป็นของฝากของชำร่วยก็สามารถมาเลือกซื้อนำเพิ่นได้ นอกจากผ้าพื้นเมืองแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อของหนองสูงก็คือ โคขุนหนองสูง อยู่โคขุนหนองสูงก็เฮ้อบริการทั้งนั่งกินในร้าน แล้วก็ซื้อเมือเฮือน เนื้อโคขุนอยู่นี่ก็เป็นเนื้อชั้นดี มีว่าแต่เนื้อสเต็ก เนื้อโคขุนแดดเดียว เนื้อโคขุนนมสด รับรองว่าอยู่โคขุนหนองสูงนี่มีคุณภาพมีแพ้ที่อื่น มีคุณภาพดีระดับประเทศ ถ้ามาฮอดหนองสูงละต้องได้มาลิ้มรสโคขุนหนองสูง รับรองว่าแซ่บถึกปะแน่นอน อย่าลืมมาเที่ยวมายามมาเบิ่งวัฒนธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของกินแซ่บ บรรยากาศดี อยู่หนองสูงเด้อจ้า